วันนี้ IT Now จะพาไปอัปเดตเรื่องของสถิติ ด้านการใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตในประเทศไทยครับ ทราบไหมครับว่าตอนนี้คนไทยส่วนใหญ่นั้น ใช้ระบบปฏิบัติการอะไรกันบ้าง ในขณะที่ต่างประเทศนั้นคนจำนวนมากนะครับจะย้ายไปที่ Windows 7 กันแล้ว แต่คนไทยกว่า 67%ยังคงใช้ Windows XP กันอยู่ แต่การเติบโตของ Windows 7 ในบ้านเราก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกเดือนเช่นกัน เบราว์เซอร์ยอดฮิตสำหรับคนไทยเป็นตัวไหน ก็เป็นตัวที่หลายๆ คนที่คงใช้กันอยู่นี่แหละครับ Internet Explorer เวอร์ชัน8 ที่กินส่วนแบ่งไปแล้วราวกว่า 35%รองลงมาก็จะเป็นเวอร์ชัน7 ที่ 17%แต่ที่กำลังน่าสนใจก็คือ Google Chrome ครับ โดยช่วงเดือนที่ผ่านมาถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีผู้ใช้มากเกินเบราว์เซอร์ Firefox โดยทั้งคู่ตอนนี้นั้นมีส่วนแบ่งราวๆ 16%ครับ ส่วน Search Engine ที่มีคนใช้มากที่สุดนั้นก็เป็น Google ครับ โดยเรียกว่าคนไทยเกือบ 100%นะครับจะใช้ Google เพื่อค้นหาข้อมูลเป็นหลัก ขนาดในสหรัฐอเมริกาเองนั้นยังมีคนใช้ Google ไม่มากขนาดนี้เลย หรืออย่างในจีนนั้น Google นั้นจะมีส่วนแบ่งเล็กมาก จนแทบจะไม่มีผู้เล่นรายเล็กๆ ในตลาดจีนด้วยซ้ำไป เมื่อพูดถึง Google แล้วอยากจะเล่า Google Chrome ต่อครับ ล่าสุดนะครับได้ออกเวอร์ชัน13 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับคุณสมบัติที่เรียกว่า Instant Pages ที่น่าจะถูกใจคนใช้ Google ในการหาข้อมูลนั้นเพราะว่า Google Chrome นั้นจะดึงหน้าเว็บของผลลัพธ์การค้นหาอันดับแรกมาเก็บไว้ที่คอมพิวเตอร์ของเราให้โดยอัตโนมัตินั่นเอง เรียกว่าพอเราคลิกเลือกปุ๊บหน้าเว็บก็จะมาปั๊บเลย โดยไม่ต้องรอโหลดอีกต่อไป เจอคุณสมบัติแบบนี้เข้าไป เชื่อว่ามีคนหันมาใช้ Google Chrome เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนเลยทีเดียว มาเรื่องใหม่ล่าสุดอีกตัวก็คือ Avatar Kinect จาก Microsoft ครับ ใครที่มีเครื่องเล่นเกม Xbox 360 และพ่วงมาด้วย Kinect สามารถสร้างอวตารตัวแทนของตัวเองขึ้นมา แล้วให้ปลั๊กอิน Avatar Kinect นั้นสร้างตัวการ์ตูนของเราที่ขยับตัว แขนขาและร่างกาย ไล่ไปจนถึงคิ้ว ปากและดวงตา ให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราพูดถึง หรือกำลังแสดงออกให้ได้ทันทีเลย อาจจะยังไม่เหมือนจริงที่สุดเท่ากับในภาพยนตร์ฮอลลีวูด แต่ก็ทำได้น่าตื่นเต้นและประทับใจเหมือนกับยก motion capture มาไว้ในบ้านยังไงอย่างนั้นเลย จบ IT Now วันนี้ลาไปก่อน มาต่อกันที่นวัตกรรมจากต่างแดนกับเทคโนโลยีที่เข้ามาอยู่ในชีวิตของเราในด้านต่างๆ นั้นมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ ผู้ที่เป็นตากล้องฟังทางนี้ครับผม ปกติแล้วเราจะคุ้นเคยกับคำว่าการถ่ายภาพที่เรียกว่า pack shot ใช่ไหมครับผม และนวัตกรรมในการทำ pack shot ล่าสุดเป็นยังไงเหรอครับ ติดตามกันได้เลยครับ เขาจะเลือกให้เรานะครับ เริ่มต้นจากการสร้างแล้วก็ตั้งขึ้นมาว่าอยากถ่ายทั้งหมดกี่
And
ภาพถ่ายทั้งหมด
all take
8 ช็อตแล้วนะฮะ แล้วก็กล้องที่อยู่นี่ก็กำลังถ่ายภาพไปขณะที่วัตถุของเรานั้นกำลังหมุนนะครับ ได้ผลลัพธ์มาแล้วฮะ ได้ทั้งหมด 8 ช็อตด้วยกัน
Flash animation.
จะทำเป็นแฟลชขึ้นมาก็ได้นะครับ หรือว่าจะ control ได้ด้วยเมาส์ของก็ได้เหมือนกัน ลองดูนะครับ จากแค่ 8 ช็อตนะ ฮะ
So now all the
งานที่ทำตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราทำจำนวนภาพให้มากกว่า 8 เช่นเป็นจำนวน 20-30 ขึ้นไปเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเราสามารถนำภาพดังกล่าวนี้ไปใช้ในโปรแกรม Flash เพื่อไปแสดงสินค้าของเราที่อยู่บนเว็บไซต์ได้ครับยก ตัวอย่างรองเท้าตัวนี้นะครับ
This one is 3D.
ตัวนี้เป็น 3D เลยนะครับ สังเกตนะฮะเป็นการใช้เมาส์นะครับ แล้วก็ถ่ายด้วยเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ สามารถทำให้มองเห็นจากด้านใต้ได้ด้วย ซึ่งซอฟต์แวร์ดังกล่าวกำลังจะใกล้ออกมาแล้ว โอ้เหมาะสำหรับการแสดงสินค้ามาก เจ้ารีโมทคอนโทรลที่น่าสนใจของ iOmega ครับผมก็เอามาให้ดูกันเล่น ๆ นะครับ ตัวนี้เก่งจริง ๆ เป็นรีโมทคอนโทรลผมเข้าใจว่าใช้กับ Set Top Box นะครับ ตัวนี้ก็มีปุ่มเปิดปิดตามปกตินะฮะ อยู่ข้างบนนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะคลิกซ้ายคลิกขวาบนล่างแล้วโอเค pause ตรงกลางได้ Home Search เปิดปิดลำโพง แต่ที่เด็ดอยู่ตรงนี้ครับ คีย์บอร์ดอยู่ด้านหลัง โค้งมนสวยฮะ เป็นคนชอบรีโมทครับ ก็เลยเอามาให้ดู คุณสมบัติยังไม่ต้องพูดถึงเอาดีไซน์ก่อนแล้วกัน ในขณะเดียวกันมีอีกตัวนึงครับ ด้านหลังครับ ใส่แบตเตอรี่ 2 ก้อน ไปดูนะครับนะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะ ทางด้านมัลติมีเดียเพลเยอร์จะอยู่ซ้ายมือ ส่วนทางด้านขวามือก็จะมีลักษณะของ cursor ขึ้นลงเหมือนรีโมททั่วไป ล่นลงมานิดนึงก็กลายเป็นคีย์บอร์ด ด้านล่างก็จะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ถูก integrate เข้าไปใน Set Top Box ของ iOmega AJ DVD และเครื่องเล่นคาราโอเกะ มาตรฐานใหม่ Ultra High Speed Internet 7-100 เมกจาก True Online สาระดีๆ แบบนี้ไม่ได้มีแค่ตอนต้นเท่านั้น ช่วงหน้าไปพบกับ Photoshop Express Editor เว็บแอปพลิเคชันตกแต่งภาพที่หลายคนนั้นยังไม่รู้ และรวมไปถึงหน่วยประมวลผลที่เร็วกว่าบนสมาร์ทโฟน ให้ความแตกต่าง และยังสร้างประสบการณ์ที่ดีกว่าได้อย่างไร ชมในช่วงหน้า สักครู่เดียว Cyber City